สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูอิงนะคะมีกิจกรรมนะคะ ทดลองวิทยาศาสตร์นะคะมาให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะทดลองอะไรอ่าไหนลองเดาสิคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกวันนี้นะคะจะเป็นการทด ทดลองเกี่ยวกับน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะจะแนะนำวัสดุแล้วก็อุปกรณ์นะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำนะคะ ให้เด็กๆดูกันนะคะ อุปกรณ์เนี่ยเด็กๆสามารถหาได้จาก ใกล้บ้านของเด็กๆเลยนะคะ เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวัสดุและอุปกรณ์นั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ นี่นะคะคือวัสดุและอุปกรณ์ของเรานะคะ มีกระดาษลังกรรไกรนะคะ แก้วน้ำแก้วเล็ก หรือแก้วใหญ่ก็ได้แต่วันนี้คุณครูอิงนะคะ เอามาสองแก้วเลยนะคะ จะให้เด็กๆเปรียบเทียบแล้วก็กะละมังหรืออะไรก็ได้ที่เอาไว้รองรับน้ำนะคะ กันน้ำหกเนาะโอเค เด็กๆเห็นอุปกรณ์แล้วทายสิคะว่ามันคือกิจกรรมอะไร ทายถูกไหมนะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่า ไป อ่าหลังจากเห็นอุปกรณ์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมกักน้ำไว้ได้ เอ๊ะ เราจะกักน้ำไว้ได้ยังไงนะ ก็ในเมื่อถ้าเรานะคะ เอาน้ำใส่ลงไปในแก้ว แล้วเราก็เทลงไปเนี่ย ยังไงน้ำมันก็หกแน่นอน เด็กๆสงสัยไหมคะ ว่ามันจะกักน้ำไว้ได้ยังไง อืม เดี๋ยวนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาขวดน้ำนะคะ ใส่ลงไปในแก้วน้ำนะคะ ก็จะมีทั้งขนาดที่เป็นขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ใส่ลงไปเลย นี่เราต้องรองไว้ก่อนนะคะ เพื่อกันไม่ให้น้ำนะคะ มันหก อ่าได้แล้วหนึ่งแก้วตั้งไว้ก่อน แล้วก็แก้วเล็กนะคะ นี้ งั้นเดี๋ยวนะคะ เราจะมาเอา กระดาษนะคะ อันนี้เป็นกระดาษลังนะคะ หาได้ง่าย ๆนะคะ จากกล่อง ที่พัสดุมาส่งก็ได้นะคะ ต่อมาเราก็ใช้กรรไกร อันนี้ให้ใช้กรรไกรนะคะ ให้ ระมัดระวังนะคะ เราตัดกระดาษนะคะเลย
ตัดออกมาเลยหนึ่งแผ่น นะอึ๊บอ่า แล้วก็ลองเอามาเทียบดูนะคะ กับแก้วน้ำว่ามันติดได้ไหมคือขนาดเนี่ยตัดให้มันพอดีนะลูกนะ ถ้ามันใหญ่เกินไปแล้วก็ปรับแต่งได้นะคะ เอาให้เล็กกว่านี้สักนิดนึง เดี๋ยวเราตัดไว้สองอันเลยนะคะ ทั้งแก้วเล็กแล้วก็แก้วใหญ่อ่ะขนาดปริมาณนี้นะคะ ก็น่าจะพอดีแล้วนะนี่ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ ตัดแก้วเล็กเนาะแก้วเล็กเนี่ย กับแก้วใหญ่ เราก็ตัดแก้วเล็กสักประมาณนี้นะคะ นี่แค่นิดเดียว นี้นะคะอืม ได้แล้วนะคะ ปึ๊บเราลองเทียบดูโอ้ยังใหญ่เกินนะคะเราก็ตัด สักออกสักนิดนึงนะคะนี่ ตัดให้ได้ประมาณนี้อ่าโอเคได้แล้วนะคะจากนั้นเราก็ลองนะคะ เอานี้มาเทียบดู เรียบร้อยนะคะตอนนี้เราก็มีได้ทั้งแก้วใหญ่แล้วก็แก้วเล็กแล้วก็ได้ฝาปิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะลองนะคะมาทำดูว่าเราจะกักน้ำเนี่ยไว้ได้ยังไงนะคะอ่ะ
คะเราจะเอาเป็นแก้วเล็กก่อนแล้วกันเนาะเป็นแบบว่าเล็กเล็กก่อน วิธีการก็คือเอาอันนี้นะคะมาปิดปึ๊บแล้วก็ เอามือนะคะให้อยู่ในในกะละมังนะลูกนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหกปิดให้ดีแล้วจับให้แน่นเลย แล้วก็พลิกปุ๊บนับหนึ่งถึงสิบ เราจะนับไปพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวคุณครูอิงจะไล่มนต์ ให้แก้วน้ำเนี่ย มันดูดกระดาษเอาไว้กักน้ำเอาไว้ จะเอาออกแล้วนะคะ จะเอาออกแล้วนะ นี่แท้แดน เดี๋ยวเรามาลองมาดูแก้วใหญ่แก้วใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ ปิดเอาไว้แบบนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พลิก ปึ๊บโอ้น้ำหกนิดหน่อยเอานับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแล้วนะคะสิบแล้วค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยนะคะค่อยๆปล่อย คุณครูอิงค่อยๆปล่อยมือ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เห็นไหม น้ำไม่ไหลออกมาแล้วก็กักน้ำเอาไว้ได้ด้วยเดี๋ยวลองเอากลับไปเป็นเหมือนเดิมฟึบ อ่า เหมือนเดิมแล้วนี่นะคะ เหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมแล้วเห็นไหม ที่เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองอีกทีนึงดีกว่าเพื่อให้เด็กๆได้ดูเนาะ ปึ๊บนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบปล่อยนะคะปล่อย พอถึงสิบแล้วก็ปล่อย อ่าเห็นไหมเด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะเมื่อกี้ เห็นไหมคะนั่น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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ที่เป็นวงกลมวงกลมขึ้นไปมันคือฟองอากาศอ่า ค่ะจากเมื่อกี้นะคะที่เราได้ทำการทดลองนะคะเรื่องกักน้ำไว้ได้เนี่ยไปแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็จะสรุปนะคะว่าที่เรากักน้ำไว้ได้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นมายากลหรือครูอิงมีเวทมนต์หรือมีมายากลนะคะแต่ที่มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าอากาศมันมีแรงดันเราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นอากาศได้แต่เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราเอามาทดลองต่างๆนะคะตอนนี้นะคะที่เห็นแก้วน้ำเป็นแบบนี้เพราะว่า แรงดันอากาศ ตอนแก้วใหญ่แก้วนี้ค่ะ เด็กๆเห็นวงกลมที่มันขึ้นมาตอนที่ครูอิงคว่ำแก้วไหมลูก นั่นแหละค่ะ คือแรงดันอากาศ นั่นคืออากาศที่มันอยู่ในแก้ว เราใช้กระดาษนะคะ ปิดปากแก้วไว้แล้วดันไว้ให้แน่น อากาศมันก็เลยไม่ได้เข้าไป พอมันไม่ได้เข้าไปมันก็เลยเกิดเป็นแรงดัน ทำให้แรงดันเนี่ยอากาศนะคะ มันก็เลยดูดกระดาษเอาไว้ ครูอิงก็เลยกักน้ำเอาไว้ได้ไม่ให้มันหล่นลงมานะคะ เด็กๆเด็กๆคะถ้าหากนะคะที่บ้านเด็กๆมีอุปกรณ์ครบนะคะ ให้เด็กๆลองทดลองกิจกรรมนี้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกับกิจกรรมต่อไปว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกันดีค่ะ บ๊ายบาย